อ่านสะกดคำ สระอิมีงอสะกด กออิงอ กิง ขออิงอ ขิง คออิงอ คิง งออิงอ งิง จออิงอ จิง ฉออิงอ ฉิง ชออิงอ ชิง ซออิงอ ซิง ดออิงอ ดิง ตออิงอ ติง ถออิงอ ถิง ทออิงอ ทิง นออิงอ นิง บออิงอ บิง ปออิงอ ปิง ผออิงอ ผิง ฝออิงอ ฝิง พออิงอ พิง ฟออิงอ ฟิง มออิงอ มิง ยออิงอ ยิง รออิงอ ริง ลออิงอ ลิง วออิงอ วิง สออิงอ สิง หออิงอ หิง ออิงอ อิง